ทำสิ่งหนึ่งที่มีคุณค่าในชีวิตนะครับเพื่อถวายให้แก่องค์ท่านอย่างสมพระเกียรติผู้คนผ่านไปผ่านมาพบเห็นเหมือนเป็นจุดสำคัญของกรุงเทพมหานครอีกจุดหนึ่งสวยงามทั้งกลางวันและกลางคืน
ผมก็จบมา สี่สิบ กว่าปีแล้วนะฮะ ก็คิดถึงที่นี่ตลอด เป็นความภูมิใจสูงสุดในชีวิตของผมเลยนะฮะ ที่ได้มีโอกาสมาทำงานใหญ่ขนาดนี้
พระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ภายในรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร อันเป็นที่ตั้งของโรงเรียนพณิชยการพระนครมาแต่เดิม ถือเป็นศูนย์รวมใจของปวงชนชาวไทย ผู้มีความรักและเทิดทูนในองค์บิดาของทหารเรือไทย มาเป็นเวลานานหลายทศวรรษ บัดนี้ได้ถึงเวลาอันสมควรในการบูรณะปรับปรุงขนานใหญ่ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรตินำความสง่างามกลับมาสู่สถานที่สำคัญระดับชาติ ภาระหน้าที่อันใหญ่ยิ่งนี้ จะเป็นของใครไปไม่ได้ นอกจากคณะศิษย์เก่าพอพอผู้เคยร่ำเรียน รับการประสิทธิ์ประสาทวิชา ณ ดินแดนแห่งนี้
เป็นนโยบายของสมาคมศิษย์เก่าพาณิชยการพระนคร เขาต้องการปรับปรุงสถานที่นี่ใหม่ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันทรุดโทรมลงเยอะ ท่านนายกสมาคมก็เลยตั้งให้ผมเป็นประธานในการปรับปรุงฮะ มีความสำคัญทางด้านจิตใจมาก ขั้นตอนผมตอนแรกผมก็ต้องหาผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับการภูมิสถาปัตย์อันนี้ ก็เพลินมีเพื่อนนักเรียนพาณิชย์พระนครเนี่ยรุ่นสองหนึ่งคุณจักรวุฒิเป็นมือดีของระดับประเทศก็เลยเชิญเข้ามาออกแบบว่าเราควรจะทำยังไง
เป็น ศิษย์เก่าและเราเป็น มีเหมือนสายเลือดของพพนะครับประกอบกับสิ่งที่เราเห็นนะครับเราก็จะต้องเอาความดีไซน์ที่มีความเหมาะสมนะครับคือสูงส่งนะครับสูงสุดนะครับแล้วก็สมพระเกียรติดั้งเดิมนั้นอาจารย์ท่านได้ออกแบบไว้อย่างสง่างามนะครับแต่เนื่องจากกาลเวลานะครับแล้วก็การใช้สถานที่เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับก็ดูแล้วก็ควรจะต้องปรับปรุงสิ่งที่ควรอยู่เราก็ดำรงไว้นะครับและสิ่งที่จะต้องเสริมเติมแต่งเข้าไปเราก็จะต้องเติมเข้าไปพระอนุสาวรีย์นี้ก็มีความสำคัญนะครับเราไป ขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพระราชพิธีเปิดพระอนุสาวรีย์ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ กาลเวลาล่วงเลยต่อมา ได้เคยมีการปรับปรุงองค์ประกอบบริเวณลานครั้งใหญ่มาก่อนแล้ว หากแต่ไม่มีการขยับย้ายตำแหน่งขององค์พระอนุสาวรีย์แต่อย่างใด ภูมิสถาปนิกผู้ดำเนินการในครั้งนั้นคือ ดอกเตอร์พรธรรม ธรรมวิมล ผู้เชี่ยวชาญจากกรมศิลปากร ซึ่งรับผิดชอบวางผังภูมิสถาปัตยกรรม พระเมรุมาตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า
ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ โดยโดยประมาณนะครับ ผมได้รับการติดต่อจากคุณประภัยศรีเลิศวรรณพงศ์นะครับ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่มีความรักและก็หวงแหนทางสถาบันพาณิชย์พระนครนะครับ ตอนนั้นท่านท่านเรียนมานะครับ ก็เลยเข้าไปช่วยดูแล้วก็เป็นผู้รับผิดชอบในการออกแบบปรับปรุงภูมิสถาปัตยกรรมนะครับของลาน ก็เลยได้ออกแบบใหม่นะครับ จริงพื้นที่ตรงนี้มันมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าหนึ่งเป็นวังของท่าน อันที่สองคือเมื่อท่านให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพาณิชย์พระนครนะครับ อนุสาวรีย์ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้ากับตึกเก่าเนี่ยนะครับ ผมว่าเนี่ยเป็นเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงหัวมุม ค่อนข้างจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ผมก็เลยใช้โอกาสตรงนี้ออกแบบให้เป็นรูปหัวเรือ เหมือนกับท่านบัญชาการอยู่บนหัวเรือตรงนั้น องค์ประกอบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งนะครับ ไฟ ออกแบบให้เป็นลักษณะเราอยู่ในเรือครับ
แนวคิดในการปรับปรุงแต่เดิมจึงเป็นการขยายพื้นที่การใช้ประโยชน์ของลาน เอื้อต่อการจัดกิจกรรมต่างๆของศิษย์เก่าพณิชยการพระนคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันอาภากร สิบเก้า ธันวาคมของทุกปี รวมถึงสร้างความสะดวกให้แก่ประชาชนชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศ ในการเข้ามาถวายสักการะ การปรับปรุงลานพระอนุสาวรีย์ครั้งล่าสุด ด้วยเงินบริจาคของชาวพพ ดำเนินการโดยสมาคมศิษย์เก่าพณิชยการพระนคร จึงเป็นการรื้อฟื้นความทรงจำ นำเอาคุณค่าทางสถาปัตยกรรมแห่งการออกแบบครั้งก่อนกลับคืนมา เพิ่มเติมรายละเอียดด้วยพันไม้ ตลอดจนจัดสร้างแท่นบูชา รวมถึงป้ายคำบูชาขึ้นมาใหม่ บนแนวคิดแห่งความผสมผสานกลมกลืน
ทั่วไปในป้ายคำบูชาในสถานที่สำคัญต่างๆ ก็จะเป็นป้ายที่หลากหลาย ก็มีการคุยกัน ก็คิดออกมาว่าเออเราต้องเอารูปแบบของหลักศิลาจารึกโบราณนะครับ ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมาเป็นฟอร์มนะฮะ แล้วก็บวกกับใบเสมานะครับ ปรับดีไซน์ให้เข้ากับเป็นรูปแบบที่ที่สมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งมีส่วนสำคัญ ก็คิดว่าตรงนี้ก็จะไม่ไม่เหมือนที่ไหนนะครับ มีที่เดียว
โชคดีนะครับที่ทางทางทีมเนี่ยก็เห็นด้วยกับรูปแบบเดิมที่ได้ออกแบบไว้ก็คือเป็นรูปหัวเรือนะครับให้เขาเห็นแล้วเขาเกิดความศรัทธาเลื่อมใสนะครับแล้วก็ให้เขาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับเช่นมีที่นั่งหรืออะไรต่างๆมีร่มเงาต่างๆนะครับเป็นโอกาสที่สำคัญในชีวิตผมเหมือนกันนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานตรงนี้ถวายพระองค์ท่านนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่สาธารณะอันหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในโรงเรียนนะครับแต่ก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับคนภายนอกสามารถจะเข้ามาได้หรือแม้กระทั่ง เวลาเรานั่งนั่งรถเมล์หรือขับรถผ่านไปเราก็ยังเห็นนะครับยกมือไหว้ได้
ครั้งหนึ่งในชีวิตคงเป็นวลีสั้นๆแทนความรู้สึกในใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการปรับปรุงลานพระอนุสาวรีย์เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อันเป็นที่รักยิ่งของเราชาวไทยให้เรียบง่ายสมพระเกียรติโดดเด่นเป็นสง่าคู่กับวังนางเลิ้งวังสนตลอดกาลนาน
เป็นความภูมิใจ สูงสุดในชีวิตของผมเลยนะฮะที่ได้มีโอกาสมาทำงานใหญ่ขนาดนี้ก็ทุ่มเท จนสุดความสามารถนะฮะผมก็จบมาสี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะก็คิดถึงที่นี่ตลอดมันทำให้เกิดเรารู้สึกมีความผูกพันความสนุกสนานความสุขความเศร้ามันอยู่ในที่นี้หมดเลยฮะเราก็เราก็ทำเต็มที่ฮะเต็มที่ที่เรามีความสามารถที่จะทำได้ฮะ